สอบสัมภาษณ์อีกครั้งเดียวก็จะได้เป็นแอร์โฮสเตสแล้ว เชิญท่านต่อไปค่ะ ถ้าไม่มีสายนั้นเข้ามากวน วันนี้ฉันคงได้เป็นแอร์โฮสเตสแล้ว เชิญท่านต่อไปค่ะ
ทุกกิจกรรมไม่มีสะดุดแม้มีสายเรียกเข้าด้วย Call Notification Pop-up ที่โชว์สายเรียกเข้าเป็น Pop up บนหน้าจอ ใช้นิ้วลากเพื่อย้ายตำแหน่งได้ตามต้องการ สามารถแตะรับสายและสนทนาได้ในขณะที่ยังทำกิจกรรมอื่นๆอยู่บนหน้าจอ ฟังก์ชันฉลาดฉลาดที่อาจเปลี่ยนชีวิตคุณได้